สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อสามสิบเอ็ดครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าความเชื่อของนางราหับหญิงแพศยาในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อสามสิบเอ็ดบอกว่าเพราะความเชื่อราหับหญิงแพศยาจึงมิได้พินาศไปพร้อมกับคนเหล่านั้นที่ไม่ได้เชื่อเพราะนางได้ต้อนรับคนสอดแนมเป็นอย่างดีเราขอบคุณพระเจ้าครับเมื่อโยชูวานำอิสราเอลเข้าไปชิดเมืองเยริโคและ ขณะที่เยริโคกำลังจะพินาศกำลังจะพังนั่นเอง คนเยริโคเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอิสราเอลถ้าเราอ่านในบทที่สองข้อเก้าข้อสิบคนกำลังหวาดกลัวแต่พระคัมภีร์เนี่ยนะครับก็ได้นำให้เรามาเห็นภาพภาพหนึ่งในตรงนี้ก็คือภาพของนางราหับหญิงแพศยาซึ่งคนอื่นพินาศแต่นางราหับไม่ได้พินาศนางราหับเป็นภาพของคนที่โลกถือว่าล้มเหลวเพราะเธอเป็นหญิงแพศยาแต่เธอเป็นแบบอย่างกับเรานะครับเป็นแบบอย่างกับเราอย่างไรสามเรื่องด้วยกันความเชื่อของนางเป็นความเชื่อที่มีการเลือกอย่างถูกต้องหนึ่งเธอเลือกที่จะเชื่อพระเจ้าแทนที่เธอจะไปสนใจกับคำพูดของคนที่อยู่รอบข้างแต่เธอเลือกที่จะคิดและเชื่อพระเจ้าคนในเมืองของเธอไม่ได้คิดแบบนั้นความเชื่อของเธอคือการยอมรับว่ามีพระเจ้าขณะที่คนอื่นนั้นหวาดกลัวและไม่ได้เชื่อวางใจพระเจ้าเชื่อว่ามีพระเจ้ายิ่งใหญ่และกลัวพระเจ้าแต่ไม่ได้เลือกที่จะเชื่อพระองค์แม้เธอจะเป็นหญิงโสเภณีต่ำต้อยแต่เธอมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับพระเจ้าเพราะเธอเลือกที่จะเชื่อไว้วางใจพระเจ้า ราหับได้รับความเมตตาและการคุ้มครองจากพระเจ้าเพราะท่านเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระองค์สร้างฟ้าสวรรค์เบื้องบนและแผ่นดินโลกเบื้องล่างวันนี้แม้คนรอบข้างจะเชื่ออะไรเป็นเรื่องของเขากลุ่มของเราเขาจะเชื่ออะไรเลือกของเขาตัวของเราต้องเลือกที่จะเชื่อพระเจ้าอย่างสุดใจของเราอันที่สองครับเลือกจะทำตามความเชื่อเขาไม่ได้มีแค่ความเชื่อในทฤษฎี ที่คิดใคร่ครวญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ยังไง ความกล้าของเขาในพระคัมภีร์ในตอนนี้บอกว่าเขาเองนั้นต้อนรับคนสอดแนมอย่างดีขอบคุณพระเจ้าครับความเชื่อของเธอคือกล้าที่จะซ่อนคนสอดแนมและเรารู้ว่าโทษคือประหารชีวิตแน่นอนและโดนประหารทั้งบ้านแน่นอนเลย แต่เธอเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่สามารถช่วยได้พระองค์ก็จะทรงปกป้องได้เช่นเดียวกัน และไม่ใช่เพียงเท่านั้นเธอกล้าที่จะขอความช่วยเหลือให้ครอบครัวของเธอรอดพ้นจากการถูกทำลายด้วยการผูกผ้าแดงไว้ที่หน้าต่างเธอกล้าเชื่อแบบนั้นเราขอบคุณพระเจ้าครับ อันที่สามเธอ เลือกที่จะกลายเป็นพร ขอบคุณพระเจ้าครับเธอเป็นพรมากมายหลายเรื่องอันแรกพระพรที่ช่วยชีวิตผู้สอดแนมอันที่สองพระพรที่ช่วยชีวิตครอบครัวของเธอทั้งตัวเธอและครอบครัวของเธอทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประชากรของพระเจ้าในโยชูวาบทที่หกข้อยี่สิบห้าและทราบไหมครับถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์ใหม่เธอยังกลายเป็นต้นตระกูล ของพระเยซูคริสต์ด้วย นะครับเป็นต้นตระกูลที่ยิ่งใหญ่มากแถมช่วยประชากรอิสราเอลให้ได้เข้ามาตั้งหลักแหล่งในเยริโคความเชื่อของเธอกลายเป็นพรให้กับคนจำนวนมากมายที่เราเองนั้นคิดไม่ถึง คนอื่นจะดูถูกเธอยังไงไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่เพราะเธอเลือกครับเลือกเชื่อพระเจ้าเลือกกระทำตามความเชื่อ เลือกจะกลายเป็นพร ชีวิตของเธอก็ได้เป็นอย่างที่เธอตั้งใจ อยู่ที่เราเลือกครับอธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลือกของนางราหับเพราะเธอเลือกเชื่อพระเจ้าเลือกทำตามความเชื่อเลือกที่จะกลายเป็นพรเธอจึงเต็มไปด้วยพระพรมากมายโปรดให้ข้าพหลายเหมือนนางราหับ ที่จะเป็นคนที่เลือกถูกต้องเสมอ อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใจพรครับ